ถอยถอยหลังมา
ที่มันถ่ายรูปกับชิมที่ข้างหลังอ่ะที่ข้างหลัง กูมาเดี๋ยวนู้นนั่น
อ่ะอ่ะหนึ่งสองสามเอาไม่กระโดดเหรอ
ไอ้ปอนใกล้นิดนึง
เธอไม่กระโดดเหรอหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งอ่ะอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสามเอาไม่กระโดดเหรอคะไม่กระโดดเหรอ
เจอแล้วเราได้ตาก็ฟ้องเหรอมา
อ่าสี่คนหนึ่งสองสาม
แค่ไหนดูหน่อยสิคะ ไม่ใช่แต่ตอนแต่ฉันก็ถูกเท เจ็บมือว่ะ คุณมีแต่รุ่นหลุนนะเลย
ไปไปหยุดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แป้งแป้งมันงั้นจะลาจะไข่จะเจ้า เออ ลิงค่ะครู
เออเธอจับตาข่ายแล้วหันหน้ามา
เนี่ยครู
แล้วครูพละเขาจะบ่นเราไหมเนี่ย
ไม่เปิดหรอคะ ไม่หมด
อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่ะกดกดถ่ายตรงนี้ครูครูจะไปถ่ายกับเพื่อน
จะมากระโดดกับพวกหนูใช่ไหมคะ
กดตรงไหนนะคะครู
อ่ะเธอจับก่อน กดเออบอกกดเออ
เราต้องกระโดด
เอียงกล้องแบบนี้ เออ
กระโดดให้ถึงนู่นน่ะ
อ่ะมาถ่ายรูปถ่ายรูป
คนนี้หรอก รถก็ยัง
ก็เลยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อีกรูปหนึ่ง
หนึ่งสอง
อีเหี้ยมึงเลี้ยง
หนึ่งสองสาม
อะไรแว่นโดนหูอ่ะมึงลอง
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง
สองสาม กูเสียวช่วยด้วยไอ้ปอนมันจะ
กดยัง อ่าโอเค ไม่แว่นมันโดนมึงไม่เชื่อลองเอาแว่น
ให้หนูดูรูปตากันโดนนะคะครู มีแต่หลุนๆแน่ๆเลยอ่ะ
ก็อยาก